ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าร้านค้าพเนจรล่าสุดนั่นเองนะครับ มาดูซิว่าสมมติคุณต้องการเหมาตู้เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้าง วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะฮะ สมมติคุณเปิดเข้าเกมมาใหม่นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ สมมติคุณต้องการที่จะสุ่มเนี่ยก็กดเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ โดยรูปแบบของกิจกรรมนะจะเป็นรูปแบบของการสุ่มเหมือนร้านค้าพเนจรปกตินั่นเองนะครับ ส่วนราคาในการสุ่มแต่ละครั้งนะครับจะเพิ่มขึ้นแต่ละครั้งนะครับ ก็จะมี ตัวเลขดังนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สมมติคุณเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดนะครับ และอยากได้ skin ของชูก้าโซโชกุนซูก้าหรือ skin ของฟร็อกซูก้าวิฟเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดเลยนะ คุณต้องจ่ายทั้งหมด สองร้อยสี่สิบแปด คูปองนั่นเองนะครับ เนี่ยแต่ว่า skin ของ Frog Sugar Whip นะครับ สวยมากๆเลยนะ ถือว่าคุ้มนะครับ ต่อไปนะสมมติคุณต้องการ skin ของ Fruiting Chickadee Alice หรือว่า skin ของ Arctic Thunder Wukong นะครับ ต้องใช้ทั้งหมด หกร้อยเจ็ด คูปองนั่นเองนะครับอ่ะสรุปอันอีกทีนะครับ สมมติคุณต้องการอันเนี้ยและเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดนะครับ ต้องจ่ายทั้งหมด สองร้อยสี่สิบแปด คูปอง แต่สมมติคุณต้องการ skin อันเนี้ยและเป็นแล้วต้องแล้วคือจะเหมาตู้เนี่ยต้องใช้ทั้งหมด หกร้อยเจ็ด คูปองนั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้สั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาสุ่มไปดูแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม กดไปแล้ว นึกว่ากระตุกไปทางโน้น <laughs> นึกว่าได้ skin ฟ็อกชูก้าไปแล้วนะครับ ก็มันมีกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า อ่า นี่นะ ที่ชื่อว่าโปร skin พิเศษ ตอนนี้มันรีเหลือแค่หนึ่ง คูปองแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมี skin ในดวงใจแล้วนะครับ ก็คือหนึ่ง skin ของ Frog Sugar Whip นั่นเองนะครับ ราคาเนี่ยตั้งแต่แต่ก่อนเนี่ยหลายบาทเลยนะ แต่แต่ว่าตอนนี้นะครับมันที่ผมเนี่ยเหลือแค่หกสิบ บาทนะครับ กับอีกไอเหรียญทองนะครับ เหรียญทองอันนึงเนี่ยที่ผมไปดูมาก็สิบอันเนี่ยประมาณเจ็ดสิบเก้าคูปองเนาะอืมก็ประมาณแปดสิบ เอ่อแปดสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ skin สวยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือนี่อลิสนะครับ โอ้ย น่าสนใจจริงๆ skin สวยมากนะฮะ ก็เล็งมาแล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมไปดูด้วยนะสุดใครอยากได้ก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับ แล้วถ้าใครนะครับอยากรู้ว่ามี skin ไหนบ้างนะครับ สามารถเข้าไปดูในช่องผมได้เลยนะครับ ช่องผมก็จะมีบอกนะครับว่ามี skin นี้ มี skin นี้ skin นี้ skin นี้ไปดูได้เลยนะครับ ตอนนี้ยอดวิวก็หมื่นวิวแล้วนะครับ แต่ว่า รายได้เนี่ย <laughs> สวนทางเหลือเกินนะ ปกติหมื่นวิวนี่ผมได้ประมาณ สองสามสามดอลนะอ่ะสามดอลนะแต่ว่าครั้งเนี้ยแม่งดอนดอนไม่ขยับเลยเงินไม่ขยับเลยครับโคตรโชคร้ายไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับแต่ว่าเหมือนวันนั้นน่ะผมลงไปสองคลิปมั้ง เอ้าลืมกดรับ จบแล้วอุตส่าห์ ผมอุตส่าห์จัด skin นี้มาดีแลกไปแล้ววะเดี๋ยวคนดูไม่เชื่อทำไงเนี่ยโอ้จบแล้วเศร้าเลยกู อีมึงแลก skin มาอะไรเนี่ยแต่เกมนี้พอไปก่อนแล้วกันวันนี้กดไปก่อน โอ้โหแล้วสกัดด้วยไอ้ ตายกูตายแน่นะฮะ โอ้โจและแบบนี้ก็โจและดีฮะโจและ ไม่เป็นไรนะแพ้แพ้ นะเพราะเราจะต้อง มีเรามี skin ใหม่ที่เราต้องตาต้องตาตอรอก่อนนะ ต้องหน้าตั้งตารอไหมพูดไทยไม่ชนะแล้วครับ ไม่ชัดแล้วชนะอะไรนะฮะ เฮ้ยลืมไปจัดกันด้วยนะ อู้ชุบหนึ่งสองสามสี่ครึ่งหลอดเว้ย ครึ่งหลอดเว้ย เอาเดบอทหรือเปล่าบอทหรือเปล่าชาร์จยางชาร์จยางพระคุณ มันรอสี่สิบ นี่เอาหนึ่งหนึ่งสองสามสี่นี่ พอสักอันปุ๊บ โอ้โหแลกคนละหมัดเฉยจังหวะนี้ นี่อุ้ยทำไมได้ก่อนนะ โหแล้วเป็นอย่างนั้นเฉย ทำไมได้อะเฉยเลยโอ้ยเสียงเป็ด ได้แบบงงๆเลยโธ่เซ็งเลยไม่ได้เลื่อน เราไม่รู้เลยนะครับว่าเราจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับผมไม่มีภาพเลยวะไม่เคยเจอตัวนี้มาก่อนนะครับในโหมดหนึ่งหนึ่งนะไม่ถึงตอนที่ผมเล่นเฟนิกซ์อะ ไม่เคยเจอเลยนะครับ โอเคเราออก critical บนปกติไปก่อนครับ เราหวังว่า critical จะสามารถช่วยเราได้ในยามที่เราคับขันนี่วะซ่าน แต่ที่อย่างแรกที่ผมจะออกเลยเนี่ยก็คือ นี่ เขากำลังชาร์จจื้อเลยอ่ะ เกือบไปแล้วไม่ล่ะ เกือบไปแล้วไม่ล่ะฟีดคลิปเดี๋ยวไม่มาฟีดคลิปนะ เอาเอาหมดยังเอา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  โอ้โหดูดิตีไม่เข้าเลยเวนเกินไปเปล่าพ่อหนุ่ม โอ้โหดูดิเออตายกูทีเถอะแม่ เกินไปนะเกินไปตายกูที เกินไปละ ผมต้องออกเป็นอันนี้ดีวะออกเป็นฟาร์มเนียนปะ ฟาร์มเนียทารอนนะครับ ใช่ปะฟาร์มเนียทารอนก่อนเลยดิ เจ้าเกาะไว้ที่หลังครับฟาร์มเนียก่อน เก็บเลือดไปเลยพ่อหนุ่ม จะกักทำไม กูคลิปก่อนกูไม่ได้คลิปมาหลายเวฟปะเนี่ยเพราะมึงคนเดียวเลยมึงอะหืม ยังไม่ได้คลิปเลยโถ่เอ้ย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะทำอะไร พี่ทำอะไรอะลองเปล่า เฮ้ยผมลั่นไปโอ้โหจบละทุกคนผมลั่นไปจังหวะเมื่อกี้นี้ เอาถ้าเขาไม่ไม่ชาร์จก็ไม่น่ากลัวหรือเปล่า โอ้โหดูชาร์จ จริงไหมเนี่ย อืมเกินไปว่ะจริง เกินไปพ่อหนุ่มเกินไป แพ้เหรอวะเนี่ยมันน่าแพ้อยู่นะตัวแม่งโกงชิบหายยิงไม่เข้าเลยไม่มีภาพเลยว่ะเกมนี้ เฮ้ย ดีนะกูไม่โดนแค่ ผมผมไม่รู้ต้องทำไงถึงชนะมันวะไม่มีภาพเลยจริงนะฮะไม่มีภาพเลย ดูดิมันยังยืนตีเฉยเลยโอ้ ดูดิตีไม่เข้าเลยเกินพ่อหนุ่มเกิน อันตีไปก่อนนะกลับบ้านก่อนกูไม่ไหวละไม่ไหวกับแม่งแล้ว แม่งเกินไปตีไม่เข้าเลย คนหรือประการเหล็กวะเนี่ย แข็งแกร่งเกิน ไม่เป็นไรนะแพ้แล้วก็ไม่ซีนะครับไม่ซีอยู่แล้ว กูไม่เห็นภาพเลยว่ากูจะชนะมึงเนี่ยไอเวน เฮ้ยอย่าทำแบบนั้นยิงแม่งเลยสัตว์มา ยิงแม่งมึงนี่แหละมาเฮียมา เฮ้ย โหดูดิ ตีป้อมกูเลยดีกว่าไปไอ้เฮียไม่เล่นกับมึงละเกิน มึงตีไม่แต่กูกดยอมแพ้ด้วยเชี่ยตัวโกเกินพระคุณ ตีเป็นลูกขนุนเลย สงสัยเกมหน้าต้องเล่นตัวนี้แล้วป่ะโกงดีนัก สกัดแนบตัวต้นเกมต้นเกม มันเก่งกับมันเก่งกับ carry อะดินะ ยิงไม่เข้าเลยครับ late game นี่ไม่รู้นะแต่ว่าต้นเกมสู้ไม่ได้เลยนะครับแย่มาก ไม่เป็นไรเราไปรับ skin ใหม่นะครับแล้วก็มาเล่นดีกว่านะครับ ช่วงนี้แพ้บ่อย เย่อัปเกรด skin สำเร็จแล้วมาเลยครับ skin ใหม่ของเราจัดเลยละกัน มา คราวนี้เรามี skin ละเราไม่แพ้แล้ววะ เรามี skin ละจังหวะนี้เร็วรีบหาห้องดิเจอคนเดิมก็ได้มา ไอคนจุดเนี่ยดูหน้ามันก่อน โอเคกูจำหน้ามึงได้ละ โอ้โหไม่เจอคนเดิมนี่โอ้เซ็งเป็ด เซ็งเป็ดเลยไม่ได้เจอคนเดิม กิลเดอร์หน้าใหม่ว่ะเยสกิลเดอร์หน้าใหม่ อ้าว เยสกิลเดอร์หน้าใหม่ว่ะเยส เยส <laughs> กิลเดอร์หน้าใหม่ มาไหนๆเราจะเอา skin carry ต้องไปให้สุดดิวะ ไม่เอาสกัดแล้วนะ เอาตัวอื่นมาเหอะ เฮ้ย มาโอ้บอนนี่มะคุณมะคุณ อ่าบอนนี่นี่ผมเคยทำคลิปไปว่าจุดอ่อนมันคืออะไรใช่ปะ ชิบหายแล้วกูลืมแล้วล่ะจังหวะนี้ แล้วตัวล็อก skill ล็อกมันนี่มันเป็นยังไงนะ ผมลืมแล้ววะ อืมไม่ได้ออก ท้ากับสถานะมาก่อนครับ มันเป็น skill เปิด map เลยนะ ตัวรู้สึกมันไม่ค่อยแรงนะนะครับ ไม่ค่อยแรงหรือเปล่า ที่ผมทำคลิปไปมันจะแบบว่าเป็น เป็นตัวที่ solo queue เขาไม่ค่อยได้ นี่สรุปอีนี่มาฉีกนี่ไง ล็อกขาแบบล็อกเลย ล็อกแล้วล็อกเลยน้องเอ้ยใจเย็นๆน้องเอ้ยไม่เห็นสิ่งที่เป็นทำเพื่อใครอู้เอาว่าเอาว่า เราออกเราออกเราออกแทงสู้เลยนะครับจังหวะนี้ กิ้งเราเราแผนเราคือกิ้งในป้อมครับระเบิดป่ะตูม เก็บเลือดด้วยเพื่อ เลือดกูไหมล่ะฮะ เลือดกูไหมล่ะฮะเอาไปมึงครบเซต นี่ไงเลือดกูไหมล่ะฮะ เก็บเลือดใครไม่เก็บไม่เก็บเลือดกูแม่พระคุณ เปรี้ยวนักนะจัดให้ตามคำขอ มันทำคลิปไปแล้วว่าว่ามันต้องเล่นกับเพื่อนนะครับมัน combo เพื่อนเก่งมากตัวเนี้ยบอนนี่นะ ให้เพื่อนล็อกแล้วแบบว่าให้เพื่อนไปทำซีซี อารมณ์เหมือนวีล่านะวีล่าแต่ว่า skill แค่แค่มันเป็นวีล่าในฉบับที่ เช็คพุ่มได้ฮะ แล้วก็ skill ไกลไก่นะ แล้วก็วีล่าวิ่งเร็วกว่าหรือเปล่าอันนี้ก็วิ่งเร็วนะ อือ อือล็อกขาผมเปล่าล็อกขาผมเปล่าเรามาดิมันล็อกขาเร็ว มาเร็วล็อกขา เฮ้ยปิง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  โหแรงกันนะเนี่ย แรงกันนะเนี่ย รอคลิปเว็บต่อไปด้วยครับไปซีเรียลโกโก้ครันช์ เก็บเลือดเปล่าไปเก็บเลือดตายนะพูดแค่นี้แหละ โอ้คลิปหมดแล้วไม่ทำอะไรเลยคลิปหมดแล้ว โอ้ยโอ้โหดอดอย่างนี้เลยเหรอ เก็บเลือดด้วยกันนะ ตีเลยเหรอโอ้โหเฮียแม่งสุดจริงว่ะแม่งใส่หมดแม็กเลยอะเคคลิป ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามี เมเดลเมเดลทอยเนี่ยเราก็จะไปรัดไปซัดเข้าในป้อมนะครับ ไม่ต้องกลัวเราออกกันเราออกเว้ไปเลยนะฮะ เคลียร์ได้เคลียร์ไปแต่กูตีสดให้เลยเอ้า เฮ้ย กิ้งไม่ไปด้วยเว้ย เอ้าเฮ้ยชี้ลืมเปลี่ยน skin อีกโอ้โหหนักเลย โอ้เครียดว่ะแม่งกูสาเอา skin มาแล้วกูลืมเปลี่ยน skin แม่งเออ เสียระบบว่ะเซ็ง ถ้าคนดูไม่ทวงผมเลยนะ เซ็งว่ะ ไม่ได้แดกกูหรอก บอนนี่ เฮ้ยลืมเอา skin astronaut มาไม่เท่เลยว่ะแม่งเอ้ย ซื้อมาทำไมซื้อมาทำไมเล่นวะ หงุดหงิดอยากติดถ้ำ เจียววะ เอาดิผมออกกันเวทมาคุณจะทำอะไรผมได้คุณซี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 คุณเยอะก็จริงแต่ผมตีป้อมคุณสดโชว์เลยหนึ่งสองสามสี่นี่ไง เดินรถไปจึงหนึ่ง หนึ่งดิหนึ่งสองสามสี่โหไม่โดนนะ โหชิบหายแรงแรงอยู่แล้วเนี่ยมาเล่นไปนะครับยังไม่ได้ เลยไม่ได้ของกันนะมันก็เลยดูแรงๆนะ ตีก่อน โอเคเคคีเรียบร้อยเยี่ยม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  ไม่ได้เล่นอัพทอยตอนนี้เงินเรานำเขาหกร้อยนะ หกร้อยป่ะวะหกร้อยเลย สี่ร้อยนะครับ คีมาพอดีอะ ทำมันเปรี้ยวนะเธอก็แก้ต้นเกมเธอต้องเล่นกับเพื่อน damage เธอไม่มีเธอตีป้อมยังช้าเลย ฮะ ยิงดิดึงกูขังกูเออเออมาดิโอ้โห combo ผมใจหมดหมดแล้ววะ ไม่ตายวะกูไม่ตายมันจะตายแทนพวกนี้แหละ หนึ่งสองสามสี่นี่นี่ครึ่งหลอดงงดิ งงดิงงงงกันดิว่าทำไมแรงจัง ธรรมดาน้อง ป้องกันนะออกแต่เวทนะจังหวะนี้ ออกแต่เวท เอาดิยิ่งยื้อนานแล้วยิ่งโหดพูดกันนี้แหละมาจอกันจอเวททะลุสามร้อยแปดสิบองศามันก็มาเถอะวะ กูเฟนิกยอดนักกลิ้งเว้ย นะพอเขาแถบแล้วไปเลย ไปเลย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 นี่ครึ่งหลอดงง งงเดี๋ยวอันตีไม่อีกสี่วิเดี๋ยวงงกว่านี้อีกพูดแค่นี้ นี่หนึ่งสองสามสี่นี่นี่ตีสดตีสด ตีสดมันเชื่อเบื่อทวง มาอีกมาอีกไม่ทันหรอกหนึ่งสองสามสี่จบเกม บอกแล้วว่าตัวมันไม่เก่งหนึ่งหนึ่งหรอกเฟ้ยต้องเล่นกับเพื่อนหรือจะโหด ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันบ๊ายบายเจอกันครับบ๊ายบายครับผม